หนังสือเสียงมารานาธาองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด ฤทธิ์อำนาจของพระคริสต์เท่านั้นที่สามารถเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจและความคิด ทุกคนที่จะมีส่วนร่วมชีวิตใหม่กับพระองค์ในอาณาจักรของพระเจ้าจะต้องมีประสบการณ์นี้ ในการปรนนิบัติพระองค์อย่างถูกต้อง เราจะต้องเกิดใหม่โดยพระวิญญาณของพระเจ้า สิ่งนี้จะชำระจิตใจและเปลี่ยนความคิดใหม่ และให้เรามีศักยภาพใหม่ในการรู้จักและรักพระเจ้า ทำให้เรามีความเต็มใจที่จะเชื่อฟังทุกสิ่งที่พระองค์ทรงกำหนดให้ทำ นี่คือการนมัสการแท้ วัตถุประสงค์ของรายการนี้มันมีมากกว่าแค่หนังสือเสียงของเอเลนไวท์อีกเล่มหนึ่งนะครับแต่มันเป็นรายการที่จะส่งเสริมการใช้เวลาฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าที่ตรัสกับเรา เมื่อเรามาติดสนิทกับพระองค์ด้วยการนมัสการเฝ้าเดี่ยวเหมือนกับที่พระเยซูทรงใช้เวลาอยู่กับพระบิดาตามลำพังนะครับซึ่งผู้ติดตามพระองค์ทั้งหลายเติบโตได้ก็ด้วยการใช้เวลานมัสการเฝ้าเดี่ยวกับพระองค์นะครับ ในขณะที่เราอ่านหรือฟังเนี่ยให้คำถามเหล่านี้อยู่ในหัวของเราเพื่อจะได้หาคำตอบได้ในระหว่างที่เรากำลังอ่านอยู่นะครับ เป็น3คำถามที่เราควรถามตนเองทุกวันเมื่อฟังพระเจ้าตรัส คำถามที่1ข้อพระคัมภีร์นั้นพูดไว้อย่างไร คำถามที่2มีบทเรียนเหมาะสมประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเราอย่างไร คำถามที่3เราได้เห็นอุปนิสัยของพระเจ้าอย่างไร เอาละครับให้เรามาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและช่วยให้เราเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์นะครับพระธรรมสดุดีบทที่119ข้อ18บอกว่าโอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอทรงเปิดตาของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน มีตราภาพซับซึ้งซึ่งเต็มด้วยยินดีพึงพิงอิงอยู่ที่พระหัตถ์เดชา เป็นพระพรหนักหนาเป็นสันติปรีดาพึงพิงอิงอยู่บนพระหัตถ์เดชา พึงพิงอิงอยู่พ้นจากศัตรูพ้นการตกใจ พึงพิงอิงอยู่พึ่งพิงอิงอยู่บนพระหัตถ์เดชา ใจฉันแสนเบิกบานเดินตามมาราคาด้วยฤทธาพระองค์ทรงนำฉันไป แสงกล้าขึ้นทุกวันเมื่อฉันเข้ามาไกลพึงพิงอิงอยู่บนพระหัตถ์เดชา พึ่งพิงอิงอยู่พ้นจากศัตรูพ้นการตกใจ พึ่งพิงอิงอยู่พึ่งพิงอิงอยู่บนพระหัตถ์เดชา ใจฉันไม่มีกลัวใจตัวไม่หวาดหวั่นพึ่งพิงอิงอยู่บนพระหัตถ์ของท่านพระองค์มาอยู่ไกลใจฉันสงบพลันพึ่งพิงอิงอยู่บนพระหัตถ์เดชา พึ่งพิงอิงอยู่พ้นจากศัตรูพ้นการตกใจ พึ่งพิงอิงอยู่พึ่งพิงอิงอยู่บนพระหัตถ์เดชา 30 มกราคม อธิษฐานเผื่อจิตวิญญาณของคนทั้งหลาย เราบอกพวกท่านอีกว่าถ้าพวกท่านสองคนจะร่วมใจกันทูลขอสิ่งหนึ่งสิ่งใดในโลกพระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ก็จะทำสิ่งนั้นให้มัทธิวบทที่18ข้อ19ข้าพเจ้าจำได้ว่าในเมืองแบทเทิลครีก เมื่อมีหลายคนที่มีภาระใจสำหรับคนที่ยังไม่กลับใจใหม่และบรรดาคนที่ยังอยู่ในความมืดและมองไม่เห็นแสงสว่าง จากนั้นมีการนัดหมายพบกันเพื่ออธิษฐาน เพื่อพระกำลังของพระเจ้าจะเป็นกำลังของพวกเขา เกือบทุกกรณีผู้แทนจากสวรรค์ได้ทำงานร่วมกับความมานะพยายามของคนเหล่านี้ และจิตวิญญาณเหล่านั้นได้รับความรอด หากมีสมาชิกจำนวนมากในคริสตจักรขอให้แยกสมาชิกออกเป็นกลุ่มเล็กๆเพื่อทำหน้าที่ไม่ใช่เพื่อสมาชิกคริสตจักรเท่านั้นแต่เพื่อผู้ที่ยังไม่เชื่อ หากที่ใดมีเพียงคน 2-3 คนที่รู้จักความจริง ให้พวกเขารวมตัวกันตั้งกลุ่มทำงาน ให้รวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวกันไม่แบ่งแยก มุ่งมั่นทำการด้วยความรักและความสามัคคี หนุนใจกันและกันเพื่อความก้าวหน้า แต่ละคนได้รับกำลังใจและความเข้มแข็งจากการช่วยเหลือกันและกัน ให้พวกเขาแสดงออกเหมือนพระลักษณะของพระคริสต์ด้วยความอดกลั้นอดทน ไม่พูดจาหุนหันใช้ตะลันในการพูดเพื่อเสริมสร้างกันและกันในความเชื่อที่บริสุทธิ์อย่างเต็มที่ ให้คนเหล่านั้นฝึกตนรักคนที่อยู่นอกคอกวงเล็บเปิดแกะวงเล็บปิดด้วยความรักเหมือนพระคริสต์ ขณะที่เขาทั้งหลายทำงานและอธิษฐานในพระนามของพระคริสต์จำนวนของเขาก็จะเพิ่มขึ้น มีงานประกาศเผยแพร่ในบ้านเกิดที่ต้องทำ และเราได้ยินคำร้องขอตราบใดที่ยังมีความบาปมากมาย ก็จำเป็นต้องทำงานในประเทศของเรา ทำไมจึงมีความกระตือรือร้นทำงานในต่างประเทศ ข้าพเจ้าขอตอบว่าพื้นที่การทำงานของเราคือโลกทั้งหมด พระผู้ช่วยให้รอดทรงแนะนำสาวกของพระองค์ให้เริ่มทำงานในกรุงเยรูซาเล็ม จากนั้นเข้าไปในยูเดีย สมาเรีย และไปทั่วโลก มีคนส่วนน้อยที่ยอมรับหลักคำสอน แต่ทว่าผู้สื่อสารมีหน้าที่นำข่าวไปประกาศหลายที่หลายแห่งอย่างรวดเร็ว จากประเทศหนึ่งไปยังประเทศหนึ่ง ยกระดับมาตรฐานข่าวประเสริฐไปทั่วทุกหนแห่ง ทั้งใกล้และไกลทั่วโลก แต่ในขณะเดียวกันมีการเตรียมสำหรับการทำงานด้วย พระผู้ช่วยให้รอดทรงพระสัญญาว่า แต่พวกท่านจะได้รับพระราชทานฤทธานุภาพ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน และท่านทั้งหลายจะเป็นสักขีพยานของเรา บรรดาผู้ที่ไม่ทำตามความตั้งใจและความปรารถนาของตนเอง แต่แสวงหาคำแนะนำจากองค์พระผู้เป็นเจ้า จะไม่เป็นผู้ไร้ปัญญา เพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงสอนเขาพี่น้องที่เคารพครับ ถ้าท่านต้องการหนังสือมารานาธาของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็ประสงค์ที่จะได้รับหนังสือนี้ต่อไปจนถึงสิ้นปี ก็กรุณาแจ้งมาทางอีเมลที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็พี่น้องอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ทำเป็นเล่มทั้ง 12 เดือนเลยล่ะ ครับ เรามี 3 เหตุผลนะครับที่เราจำเป็นต้องจัดพิมพ์เป็นรายเดือนนะครับเหตุผลแรกก็คือเพื่อเราจะได้มีเวลาตรวจทานได้ทันนะครับของเดือนต่อๆไปแล้วก็ จัดพิมพ์ทีละเดือน เหตุผลที่2ก็คือเพื่อพี่น้องจะได้ไม่ต้องรอไปจนถึงปีหน้าถึงจะได้อ่านนะครับ และเหตุผลที่3ก็คือเราจะจัดส่งให้แก่ผู้ที่ต้องการอ่านจริงๆเนื่องจากกำลังการผลิตเนี่ยเรามีจำกัดนะครับ จึงจะพิมพ์แล้วก็จัดส่งให้แก่ผู้ที่ต้องการอ่านเท่านั้น เพราะฉะนั้นพี่น้องครับถ้าพี่น้องประสงค์ที่จะร่วมพันธกิจของพระเจ้าในการแปลและก็ผลิตสื่อชุดนี้นะครับพี่น้องก็สามารถร่วมสนับสนุนตามที่พระเจ้าทรงดลใจของท่านนะครับ ท่านสามารถสนับสนุนผ่านทางพร้อมเพย์ได้เลยนะครับจากเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ 0869749048 ครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ เอาละครับให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์ทรงสิ้นพระชนเพื่อไถ่ชีวิตของข้า ถ้าพระองค์เห็นคุณค่าของชีวิตข้าพระองค์มากขนาดนั้นที่จะยอมสิ้นพระชนเพื่อไถ่ชีวิตข้า ข้าพระองค์ก็จะน้อมรับ ข้าจะมอบชีวิตและทุกสิ่งทุกอย่างรวมไปถึงความอ่อนแอของข้าพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เรายอมถูกตรึงเพื่อท่าน โลหิตประเสริฐเราไหล ล้างจิตชำระวิญญาณไทยบาปให้เกิดใจใหม่ เรายอมถูกตรึงไม่คิดเสียดายท่านมีสิ่งใด ถวาย เรายอมถูกตรึงไม่คิดเสียดายท่านมีสิ่งใด ถวาย ปราสาทแห่งพระบิดา บัลลังก์รุ่งเรืองของเรา สู่ทิ้งมาสู่โลกา รับทุกข์ลำบากเปลี่ยวเปล่า ว เราทิ้งยศศักดิ์ทั้งหมดเมืองแมนท่านทิ้งสิ่งไร ตอบแทน เราทิ้งยศศักดิ์ทั้งหมดเมืองแมนท่านทิ้งสิ่งไร ตอบแทน เรายอมทนถูกโหดร้ายสุดที่ท่านจะบรรยาย ทนคนราวีจนตายให้ท่านพ้นนรกร้าย เพื่อท่าน เราทนความอายเหลือเหล่า ท่านทนอะไร เพื่อเรา เพื่อท่านเราทนความอายเหลือเหล่า ท่านทนอะไร เพื่อเรา